สวัสดีครับ วันนี้ Gift Angel on TV จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่ศาลหลักเมืองอุดรธานีครับศาลหลักเมืองอุดรธานี หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอุดรธานีครับซึ่งเป็นศูนย์รวมความเคารพและความศรัทธาที่ชาวอุดรมักจะพากันมาสักการะบูชากันครับในบริเวณศาลหลักเมืองอุดรธานียังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญอื่นๆอันเป็นที่เลื่อมใสบูชาเป็นอย่างสูงได้แก่หลวงพ่อพระพุทธโพธิ์ทองและท้าวเวสสุวรรณซึ่งมีความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นสิริมงคลในแต่ละด้านที่แตกต่างกันไปครับตามประวัติกล่าวว่าศาลหลักเมืองอุดรธานีนั้นสร้างขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2502 โดยอัญเชิญดวงพระวิญญาณของพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมผู้ทรงก่อตั้งเมืองอุดรธานีขึ้นเมื่อพ.ศ. 2436 มาสถิตณเสาหลักเมืองนี้ด้วยองค์เสาหลักเมืองทำขึ้นด้วยไม้คูนยาว 5 เมตรเศษและฝังลึกลงไป 3 เมตรมีการนำแผ่นยันและแก้วแหวนเงินทองต่างๆเป็นจำนวนมากบรรจุไว้ใต้ฐานเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อมาในปีพ.ศ. 2542 ได้มีการสร้างศาลหลักเมืองหลังใหม่แทนหลังเดิมที่ทรุดโทรมไปตัวอาคารของศาลหลักเมืองจะเป็นสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ผสมผสานศิลปะแห่งภาคอีสานให้เป็นที่สักการะขอพรของชาวอุดรสืบมาที่สำคัญโครงการสร้างศาลหลักเมืองประจำจังหวัดอุดรธานียังเป็นโครงการที่รัฐบาลให้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติโครงการหนึ่งในวาระสมัยอันเป็นมงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชทรงเจริญพระชนมายุ 72 พรรษาในปีพุทธศักราช 2552 และนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ทรงเปิดศาลหลักเมืองประจำจังหวัดอุดรธานีในวันศุกร์ที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2552 นอกจากนี้บริเวณศาลหลักเมืองอุดรธานียังมีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ 1 ใน 4 ของท้าวจตุโลกบาลผู้ปกครองเหล่าอสูรและยักษ์ตลอดจนภูตผีปีศาจทั้งหลายอันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองอุดรธานีที่ได้อัญเชิญมาประดิษฐานหลังจากการสร้างศาลหลักเมืองหลังใหม่ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าการมาสักการะศาลหลักเมืองอุดรธานีสามารถบูชาและกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3ได้ในหนเดียว ศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานีตั้งอยู่ที่บริเวณทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีหากใครสนใจจะมาสักการะบูชาที่นี่มีความเชื่อและวิธีการบูชาดังนี้ครับมีผู้นิยมมาสักการะบูชาศาลหลักเมืองเพื่อที่จะขอพรให้ชีวิตมั่นคงราบรื่นทั้งการงานการเงินโดยมีเคล็ดความเชื่อว่าหากเข้าประตูใดให้ออกประตูนั้นจะทำให้ได้อานิสงส์มากยิ่งขึ้นส่วนการสักการะพระพุทธโพธิ์ทองนั้นเชื่อว่าจะทำให้มีร่มโพร่มไทรมีผู้ใหญ่สนับสนุนค้ำจุนโดยผู้ที่มาสักการะบูชามักจะเก็บใบโพธิ์ที่หล่นอยู่หลังคากลับไปบูชาเพื่อเป็นมงคลด้วยครับและการบูชารูปปั้นท้าวเวสสุวรรณนั้นถือว่าคือการขอพรให้ศัตรูหมู่มารหรือผู้มาคิดร้ายให้แพ้ภัยตัวเองหรือกลับใจมาเป็นมิตรครับเรียกได้ว่าไหว้สามสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองอุดรเหมือนได้พร3ประการให้ชีวิตมั่นคงมีร่มโพร่มไทรครับหากใครสนใจอย่าลืมมาสักการะขอพรกันได้ที่ศาลหลักเมืองอุดรธานีครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับไปก่อนบ๊ายบาย